อันนี้ แล้วทำไมข้าวตามแต่แม่จะกินไม่ได้อะไรที่มันแซ่บๆอ่ะ อะไรอีกออกอีก เบื่อฮะ แม่กินเนี่ย นี่มีพริกอู้ให้เยอะมากนี่น่ากินอันเนี้ย นี่ไม่รู้ว่าแม่จะกินเบ้าเพราะว่าเป็นสปาเกตตีเอาไหม
ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
ไม่เอาแล้วพอแล้ว
กินได้เพราะว่าอิ่วกินไม่ได้เพราะ
เออ
แม่ต้องกินอ่ะ กินเยอะนอนรับไม่รับอีก นี่แม่เลือกกินเลย
เห็นไหม
เขาบอกโอเพนตรงนี้อันที่นึงอันนี้ มาแกะมัว
อืม
เนาะ เออหนองไม่อยากอ่ะหนองมันเหมือนเลย ต้องนะ อ๋อ
เอาไปเลยนี่ว่าไม่เอา
ทำไมต้องดูคำนี้เนี่ยอันที่นึงเนี่ย
อืม
กินบ่อยไปอันนี้ไม่ดูอันดับหนึ่งเลย ชอบกินข้าวกับสาหร่ายกุ้งสดเหรอ
อืม
อยากกินอะไรมาเนี่ย กินไหม อันนี้น่ากินมากกินเลย
เนี่ย
อืม นั่นมันหมูมันหมูเถื่อน
ไม่อยู่เย็นเลย
เนี่ยมันหมูเถื่อน
เออไม่กินเหมือนกัน
แม่ไม่กินนะมันหมูเถื่อนนะ
อืม
มันหมูเถื่อนเราทิ้ง มีแค่นี้ สามอัน
โอ้ยอันนั้น
อันนี้เป็นอย่างอื่นหมดเลยนี่ไม่ได้มีแค่นี้อย่างเดียวสามที่กินนี่ มันหมูเถื่อน อันนี้เรากินก่อนนอนแล้วนะจะได้ห้องสดชื่น นี่มีกาแฟมาเพื่อเราตอนเช้าเนี่ยอาจจะกินได้พอดีไหมนะ แต่ตู้เย็นไหมฮะเติมมา ไล่ควบ นี่คือมองมาหิว อาจจะไม่หิวหรอกแต่ว่าเพื่อหิว มันง่ายไงเบื่อเบื่อ ดูทีวีไหม ดูบ้างไหม
ดูก็ได้
เปิดทิ้งไว้ไว้ฟังเพลงเรื่อยๆอย่างดีนะ
อืม
ไม่มีสัญญาณ
โอ้
ไม่รู้อ่ะไม่รู้
อย่าได้นะ
ลองกดดู ฟังก์ชันนี้ไม่มี